เปิดตัว HUAWEI nova 8i ชูโรงการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ พร้อมกับกล้อง สี่ ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซล หน้าจอไร้ขอบ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เตรียมเข้าไทย สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เปิดตัว Nintendo Switch รุ่นใหม่ใช้งานหน้าจอ OLED ขนาด เจ็ด นิ้ว เพิ่มหน่วยความจำ เปลี่ยนลำโพงใหม่ แพงขึ้นกว่าเดิม หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเท่านั้น Realme จี ที Master Edition เผยภาพ render คาดว่าเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้า จี ให้แรมเป็น สิบสอง กิก มีการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ และกล้องหลังสูงที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ในเรื่องของความละเอียด สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่ในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่พร้อมที่จะบุกตลาดของไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนมาชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีเบาะแสสักระยะหนึ่งแล้วแหละว่าโทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นใหม่ของ HUAWEI ในซีรีส์ของ Nova อย่าง HUAWEI nova แปด ไอ ตัวเนี้ยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ HUAWEI nova แปด ไอ มาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอที่เรียกว่า HUAWEI N-Glasses นะครับ Display ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ให้กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สี่ ตัวเลยทีเดียว โดยกล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด Depth Sensor สอง และ Macro สอง ครบในทุกระยะเลยทีเดียว รองรับการถ่ายภาพความละเอียดสูงระแบบ High Res และถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบ Bokeh แล้วก็ Super Night Shot ได้ ในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนและที่แสงน้อย ก็ทำได้ดีมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ HUAWEI nova แปด ไอ นั่นก็คือตัวการชาร์จนะครับ ชาร์จได้เร็วมากถึง หกสิบหก วัตต์ HUAWEI Super Charge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์จาก ศูนย์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเพียงแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง โดยชิปเซ็ตที่ให้มาในรุ่นนี้ก็คือ Snapdragon หกหกสอง จับคู่กับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และมาพร้อมกับ อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ บน Android สิบ โดยใช้บริการ HUAWEI Mobile Service นะครับ HUAWEI nova แปด ไอ นั้นจะมีการเปิดตัวในประเทศมาเลเซียในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิตมาเลเซียหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จากนั้นจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ HUAWEI ในประเทศไทยเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ เราก็น่าจะทราบดีแหละ น่าจะเป็นตัว HUAWEI nova แปด ไอ ที่จะเปิดตัวเร็วขึ้นนะครับ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ถึงนี้ ซึ่งก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าราคาของเขาเนี่ยจะมีค่าตัวเท่าไหร่ เพราะแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มี Google Mobile Service แล้วนะครับ มาต่อที่ข่าวนึงครับ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนๆ Nintendo นะครับ ที่รอการประกาศการเปิดตัวเครื่องคอนโซลลูกผสมนะครับ อย่าง Nintendo Switch เนี่ย ที่จะมีโมเดลการเปิดตัวออกมาในหน้าจอ OLED แล้วก็มีขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว มีการอัปเกรดหลายๆส่วนเลยทีเดียวในรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เตรียมวางขายในวันที่ แปด ตุลาคม พร้อมกันทั้งโซนญี่ปุ่น แล้วก็อเมริกา แล้วก็ยุโรปในราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทครับ เรียกได้ว่ามีจุดที่ตรงตามข่าวอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของข่าวลือนะ ที่มีการบอกว่า Nintendo เนี่ยจะไม่ได้เรียกว่า Switch โมเดลใหม่แล้วนะครับ จะเรียกว่า Switch Pro หรือจะเป็น Switch เอ็กซ์ แอล ยังใช้ชื่อเดิมเลยนะครับ แต่ห้อยคำท้ายว่า โอ แอล อี ดี นั่นเอง ก็คือ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี จอภาพที่เห็นของตัว Switch ปกตินะครับ จะมีขนาด หกจุดสอง นิ้ว ก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็น เจ็ด นิ้ว แต่ตัวเครื่องยังคงโดยรวมเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะขอบหน้าจอทั้ง สี่ ด้านเนี่ยมีการทำให้บางลงนั่นเอง แสดงผลได้เต็มตามากยิ่งขึ้น และมีการเพิ่มภาพของเสียงนะครับที่เข้ามาในส่วนของลำโพงให้มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของขาตั้งนะครับก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็นขาตั้งแบบเต็มๆ เวลาวางก็จะคงทนกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ทำออกมาได้ดีครับ จอยคอนนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป มีการใช้งานได้เหมือนเดิมเป็นปกตินะครับ แต่มีแค่เปลี่ยนสีเป็นสีใหม่เท่านั้นมามาคู่กับ dock นะครับที่เป็นแบบ double ซึ่งมีสีขาวเป็นสีใหม่เช่นเดียวกันด้วย ก่อนหน้านี้มีแต่สีดำนะครับที่เป็นสีมาตรฐานกับสีแดงอย่างลาย Mario Red แล้วก็ Blue Edition ด้านในของ dock เนี่ยจะมีการเพิ่มพอร์ต Ethernet ไปด้วยนะครับ เอาไว้เสียบสายแลนแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างเสถียรมากกว่าเดิมด้วยพร้อมกันนี้มีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับในการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆ เข้ามาร่วมด้วย หนึ่ง ช่องนะครับ จะมีทั้งหมดโดยรวมของ Type A ก็คือ สอง ช่อง มีการย้ายตำแหน่งบริเวณ บางส่วนนะครับ จากด้านซ้ายไปเป็นด้านขวาทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น Switch รุ่น โอ แอล อี ดี นะ รุ่นนี้นะครับจะไม่รองรับการแสดงผล โฟร์ เค ยังคงใช้ ซี พี ยู Tegra เอ็กซ์ หนึ่ง จาก NVIDIA แบบเดิมเป๊ะๆนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพการประมวลผลก็จะไม่ได้ดีเพิ่มขึ้นกว่าเดิม อายุการใช้งานแบตเตอรี่ในกรณีนี้เนี่ยถือว่าเคลมว่าใช้งานได้สูงสุดถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ เท่าเดิม การเปลี่ยนแปลงสุดท้ายก็คือเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำจาก สามสิบสอง เป็น หกสิบสี่ กิกครับ Nintendo ประกาศว่า Switch โอ แอล อี ดี รุ่นนี้นั้นจะมีวางขายในโซนญี่ปุ่นนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ บาท ในโซนอเมริกาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ในเบื้องต้นนะครับ มีให้เลือก สอง บันเดิล ได้แก่สีขาวแล้วก็สีนีออนนั่นเองครับ ในขณะนี้นะครับ Nintendo Switch รุ่นเดิมยังคงวางจำหน่ายในราคาเดิมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เยน ในโซนญี่ปุ่นหรือประมาณ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ต่างประเทศอเมริกานะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือประมาณ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมภาษี เมื่อคำนวณแล้วเนี่ยก็ห่างกันประมาณแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ในกรณีของบ้านเราเนี่ยยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการนะครับ ก็อาจจะต้องเผื่อเงินส่วนต่างไว้ประมาณ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าดีนะสำหรับเครื่องเล่นรุ่นใหม่ที่จะมีวางขายในอนาคตในใกล้นี้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ หลังจากที่มีเบาะแส ระบุว่า Realme นั้นเตรียมที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Realme จี ที Master Edition ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดก็มีการปล่อยภาพ render ตัวเครื่องออกมาให้เราได้รับชมกันเพิ่มเติมด้วย Realme จี ที Master Edition นะมาพร้อมกับหน้าจอที่เจาะรูเพื่อวางตำแหน่งกล้องหน้า แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว โดยจะมีฝาหลังสไตล์ใหม่นะครับที่ดูสวยงามมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้สำหรับตัว Realme จี ที Master Edition นั้นคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้า จี ต่างจากรุ่นปกตินะครับที่ใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด จับคู่กับ RAM แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด Macro สาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ด้วย Realme จี ที Master Edition คาดว่าจะเปิดตัวราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท สำหรับรุ่น RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท สำหรับรุ่น RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งในเบื้องต้นนะครับยังไม่มีการระบุถึงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หากมีเบาะแสมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆลุยดีแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย